เอา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ คลิปนี้พามาชม การยกเหล็ก ของพ่วงที่สี่ครับการตั้งลำแบบใหม่ครับ เอฟ ซี แนะนำมา เราตั้งลำกันแบบนี้ครับผม อึ๊บเป็นไร ไม่มันไม่ลงเหรอ ไม่มันไม่ลงวะ
มันเบาไงแล้วมัน
อ๋อมันเบา นี่เขาให้ตั้งแบบนี้ครับ
มันเป็นลักษณะ
อ๋อ แบบนี้น่าจะลงง่ายกว่าเนาะ แบบนี้น่าจะเร็วกว่าเนาะ เฮ้ยมันไม่ลงมาเหรอ ไปดึงดูดิ ไปดึงดูดิ
ต้องยืด
ไอ้ทงดึงดูดิ เฮ้ยต้องยกให้สูงหน่อยวะ
ต้องยืดไปด้วยแล้วก็ให้นี่ไปด้วย
อ๋อ
ก็ล้างยาว
ลงแบบใหม่แล้ว ตั้งลำแบบนี้ อ่าลง จัดการเลยเตรียมอุปกรณ์ นี่แบบนี้เลยครับ พูดแต่แบบนี้เหมือนมันยืดมันยืดไกลไปว่ะ อ๋อเดี๋ยวฮะ สอง สองอันนั่นแหละ เออ เหมือนมันยืดไกลไปนะ ผมว่า ไม่รู้ว่าจะ ดีหรือเปล่านะแบบเนี้ย
ต้องต้อง ต้องจับตู้มันไว้ดิ ทำไมทำไมยอมลงอ่ะ
เออ เราจะลงแบบใหม่แล้วครับ ไม่รู้ว่าแบบนี้จะ work หรือเปล่า ไป จัดการเรา พายธงทำดิ เดี๋ยวต้องยกให้มันได้ฉากครับ ว่าจด จดท่านี้เหมือน มันมันต้องชักโปลกยาวไปหน่อยครับ ถือว่ายาวนะเนี่ยระยะนี้ได้ไหม ประมาณนี้สี่สิบห้าองศา น้ำหนักบอกอยู่ที่ อ่าสองตันห้าครับ เฮ้ย อันนี้เพิ่งได้สี่สิบองศาเดเดี๋ยวต้องยกอีกสักหน่อยครับ เนี่ย ได้สองตันห้าแต่เพิ่งได้ ยังไม่ถึงสี่สิบองศาเลยครับเดี๋ยวผมต้องยกตั้งอีกครับ เอ้จอดท่านี้มันมันต้องชักปลอก ชักปลอกค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ หรือว่าเราต้องขยับรถเข้ามานี่อีกวะ เนี่ย แต่ขนาดนี้ได้ไหมครับถือว่าได้ไหม ชักไปสามปลอกแล้วแต่ว่า ระดับได้อยู่ที่สี่สิบห้าองศาครับ ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ ไปยัง เหมือนจะยากครับยกท่านี้ เพราะว่ามันชักปลอกไปยาวมากเลยอะดูอะ เราว่าฝั่งนี้โซ่ยาวครับ เออไปเกาะสั้นๆหน่อยดิ โอเค ทดลองดูครับ ไหวไหมแบบนี้ไหวไหม โอ้โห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  ตกใจหมดเลย เออแบบนี้นี่ง่ายอยู่ด้วยล่ะ แล้วก็สวิงครับ อ๋อไปผิด แบบนี้ง่ายอยู่ ทงดันไปวะ ฮะ ดันไปดันปลายไปนี่ไหม ชนเหรอทง ฮะ ฮะ ดันไปดันไป พ้นไหมน่ะ ฮะ โอเคเลยครับ โอ้แจ๋วแจ๋ว เฮ้ยแบบนี้มันเร็วจริงๆดิ สวยงามเลยอ่ะ นี่ครับลงง่ายเลย เออ แบบนี้ง่ายเนาะ ไม่ต้องหมุนเยอะเลยอ่ะ อย่างง่ายเลยครับ แจ๋วเลย แต่ว่ามันยืดปลอกเยอะไปหน่อยครับแต่ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่าองศามันได้อยู่สี่สิบองศา สรุปแล้วยกแบบนี้ไม่ไหวครับ ไอ้ยกแบบนี้มันมันชักชักปลอกยาวไปครับ ชักปลอกยาวไปทีนี้ นู่นน่ะจุดศูนย์กลางมันอยู่ตรงกลางรถพ่วงอ่ะ แล้วมันยกไม่ได้เลยครับพอเราชักปลอกยาวมันก็ พอยกปุ๊บเหมือน ไอ้ตัวค้ำเนี่ยมันไม่อยู่ครับฝั่งนี้ลอยเลย เนี่ย ฝั่งนี้ลอยครับเวลายกเหล็กจริงๆอ่ะ พอยกเหล็กจริงๆปุ๊บ เนี่ย เหล็กมันยาวพอยกปุ๊บเหล็กมันจะขยับมานี่เลยครับ ขยับมาหาเทรลเลอร์เลย เพราะว่าเรายืดปลอกนี้ไปไม่ถึงตำแหน่งกลางไงถ้าเรายืดยาวเกินไปเสียวมันหักครับ ไม่ได้ครับจอดแนวนี้ไม่ได้ครับไม่ได้ ไม่เหมือนอย่างที่เราคิดแล้วครับ เดี๋ยวจะตั้งลำใหม่แล้ว เอามาจอดเทียบฝั่งนี้ดีกว่าครับ ฝั่งนี้แล้วก็ยกลงนู่นเลย ยกลงนู่นยกขึ้น ลงนู่นเลยครับ เอาไหมเอาไหม จอดท่าใหม่ครับเอาท่านี้ดีกว่าเออ แจ๋ว นี่อยู่ตรงกลางเลยเคนี่ตรงกลางเลย มันจะใกล้กว่าครับ ท่านี้แหละแจ๋วสุดแล้วครับ work สุดแล้ว เอามาดูครับท่านี้ครับ แจ๋ว ไปเดี๋ยวเราไปควบคุม พวงมาลัยก่อน แบบนี้ work กว่าครับ ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ครับ สรุปแล้วจอดฝั่งนี้แล้วก็ยืดไปฝั่งนู้นลงข้างๆเทรลเลอร์เลยง่ายกว่า เร็วกว่าครับ นี่มีเหลาคอยคุมงานครับ เหลาเป็นงานแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม